สวัสดีครับพบกับรายการเพจหมอหมอนะครับผมช่วงหมอเมาส์มอยนะครับที่จะแบ่งปันสาระความรู้ดีๆให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับนายแพทย์สมศิลป์ฉายวิจิตรนะครับผู้อำนวยการ คลินิกธรรมชาติบำบัดจังหวัดจันทบุรีนะครับผม วันนี้เนี่ยจะมีคุณหมอผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขา เข้ามาสอบถามคำถามคุณหมอเยอะแยะเลยครับผมเดี๋ยวแนะนำตัวครับอาจารย์
ครับ ผมนายแพทย์สมศิลป์ ฉายวิจิตรนะครับ เป็นผู้ในการคลินิกนายแพทย์สมศิลป์ธรรมชาติบำบัดที่จันทบุรีครับ
ครับก็เป็นคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับผมหัวข้อแรกคืออยากให้อาจารย์เล่าประสบการณ์ที่ประทับใจที่สุดในการใช้คีเลชั่นสำหรับการรักษาผู้ป่วยสักเคสครับ
ครับ ตรงสุดนะครับผมทำคีเลชั่นด้วยตัวเองนะครับ ครั้งแรกเนี่ยนะผมมีอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบแต่ว่าไม่ได้ฉีดสีนะครับลูกศิษย์เนี่ยเขาจะเอาพยายามเอาไปฉีดสีเอาไปผมบอก ไม่ทำหรอกนะผมก็เลยทำคีเลชั่นให้ตัวเองนะครับผมทำไปครั้งที่7นะครับอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง การเจ็บหน้าอกเนี่ยหายไปจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นหลายสิบปีแล้วครับนะครับ
อืม
หลังจากนั้นผมก็ทำจนครบนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเองเนี่ยการทำครั้งแรกเนี่ยนะ การนอนหลับของผมนี่ลึกแบบมีความสุขตื่นขึ้นมามีพลังอย่าง ชัดเจนอันนี้เบื้องต้นนะอันที่สองเนี่ยครับผมอายุก็ใกล้จะ70แล้วครับ ปรากฏว่าผิวหนัง จุดรอยต่างๆเนี่ยลดน้อยลงครับ
อืมครับ
แล้วอันที่สามอยากฝากเลยว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่อง จอประสาทตาเสื่อมตามอายุหรือที่เราเรียกว่า Age Macular Degeneration นะครับผมก็ใช้ chelation ช่วยนะครับอยู่ตอนนี้แล้วผมก็ไปค้น paper ในต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขาก็พบว่าคนไข้ที่มีจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยนะครับเขาใช้
ครับ
chelation บำบัดร่วมด้วยแต่ส่วนใหญ่หมอตาหมอจอประสาทตาก็ดูแลด้วยนะครับ
ผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่โดยตรงของคุณหมอเลยแล้วก็มันจะสามารถใช้คีเลชั่นได้กับ
ครับ
ทุกรูปแบบ ที่ในเรื่องของการรักษานะครับผมคำถามต่อมานะครับผมคำถามข้อที่2ก็คืออาจารย์คิดเห็นอย่างไรครับในการดูแลสุขภาพโดยใช้แนวคิดของธรรมชาติบำบัดในการรักษาผู้ป่วย
ครับ ครับ โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเราไปเข้าใจว่าแนวธรรมชาติบำบัดมันไกลเกินเอื้อมนะฮะ ฟังตรงนี้ให้ดีๆนะฮะเราคิดว่ามันโอ้โหมันก้าวไม่ถึงมันรู้ธรรมชาติบำบัดคือการทานอาหารที่ดีกับสุขภาพและการดำเนินชีวิตหรือมีวิถีชีวิตที่เกื้อกูลกับการมีสุขภาพดี นะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติบำบัดเนี่ยหรือธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปรับตัวเข้าหาเมื่อไหร่ถ้าเราแบ่งตัวเองจากธรรมชาติเราจะป่วยนะครับผมยืนยันว่าไม่ว่าจะใช้การแพทย์ที่ก้าวหน้าขนาดไหนใช้เครื่องมือขนาดไหนนะครับใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขนาดไหนถ้าเราขาดการใส่ใจ กับ การทานอาหารกับการดำเนินชีวิตซึ่งรวมทั้งเรื่องการออกกำลังกายอะไรด้วยเนี่ยเราจะไม่มีสุขภาพแข็งแรงอย่างสมบูรณ์ เราอย่าลืมนะครับว่ามีคนพูดถึงผมอยากเอ่ยชื่อเมื่อ91ปีที่แล้วเนี่ยนะครับคนที่พบหลอดไฟคนแรกเนี่ยนะครับท่านบอกเลยนะครับว่าโทมัสแอนวาเอดิสันเนี่ยหลายท่านผู้ฟังคงคุ้นหู
ครับ
ท่านบอกไว้ว่า แพทย์ในอนาคตข้างหน้า จะไม่เป็นเพียงคุณหมอที่จ่ายยา นะครับแต่จะเป็น คุณหมอที่ดูแลสุขภาพเน้นการป้องกันและดูกรอบชีวิตของคน นะครับแล้วฟื้นฟูสุขภาพขึ้นมานั่นหมายความว่าท่านกำลังพูดถึงธรรมชาตินั่นแหละอย่าลืมธรรมชาตินะครับ หัวใจของธรรมชาติบำบัดอันที่หนึ่งนะครับ เราต้องมีความเชื่อมั่นว่าร่างกายสามารถเยียวยาตัวเองได้
ครับ
อันที่สองนะครับ เน้นการป้องกัน อันที่สาม สิ่งที่ใช้จะต้องไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่ก่ออันตรายกับคนไข้ อันที่สี่ ต้องดูแลให้ถึงรากเหง้าของความเจ็บป่วยไม่ใช่รักษาตามอาการหรือ root cause นะครับต้องดูว่าสาเหตุจริงๆมันคืออะไร อันที่สี่อันที่ห้านะครับที่สำคัญนะ คุณหมอต้องทำหน้าที่เป็นครู ต้องให้ความรู้
อืม
นะครับเน้นการป้องกันการป้องกันเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดเหมือนภาษาทางวิชาการเราบอกว่า the prevention is the best of cure
ครับ
นะครับอันสุดท้ายครับธรรมชาติบำบัดต้องไปให้ถึงสุขภาพกายใจแข็งแรงและชีวิตมีความสุขนั่นก็คือว่า healthy awareness ครับนี่คือหัวใจของธรรมชาติเราอย่าไปมองว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมต้องใช้เงินใช้ทองไม่เลยครับเป็นสิ่งที่เรียบง่ายทุกคนต้องเข้าถึงต้องดูแลตัวเองคนทุกคนต้องเป็นหมอให้ตัวเองแต่ก็ฟังความรู้จากคุณหมอแนะนำ
ครับผม
ส่วนจะใช้อะไรรักษาทำไงบ้างครับ เป็นองค์ประกอบครับ
อืแสดงว่าสุขภาพดีในตัวเราเนี่ยก็คืออยู่ที่ธรรมชาตินะครับผมที่สามารถ
ครับผม
ดูแลได้อันนี้คำถามข้อต่อไปนะครับผมก็คือจะต่อมาตรงที่อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับจะสามารถช่วยสร้างภูมิต้านทานร่างกายตามธรรมชาติได้จริงหรือไม่ครับ
โอ้อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
พูดถึงเนี่ยผมอยากพูดกว้างๆนิดหนึ่งว่าคนเราสุขภาพดีเนี่ยนะฮะหรือนำธรรมชาติบำบัดผมจะพูดวิธีการแปลให้มันง่ายทำง่ายๆหนึ่งอาหารต้านโรค นะครับอาหารต้านโรคคือต้องอาหารผมอยากเน้นว่าครบ7หมู่นะครับ
ครับ
ง่ายๆก็จะมีโปรตีนเนาะเราคุ้นกัน คาร์โบไฮเดรตนะฮะเกลือแร่วิตามิน ไขมันชนิดดี เส้นใยและน้ำครับเรามองข้ามอาหารจนลืมน้ำนะครับท่านทราบไหมครับว่าการดื่มน้ำที่ไม่พอเนี่ยหรือดื่มน้ำไม่สะอาดเนี่ย สามารถทำให้เซลล์ทำงานลดลงเร็วกว่าอาหารนะครับ
อืม
เราขาดน้ำเนี่ยนะครับไม่ถึง 2-3 วันเนี่ยนะครับเราก็แย่ละ
ครับ
นะครับที่สำคัญเนี่ย การขาดน้ำปุ๊บเนี่ยผมอยากเน้นเรื่องตรงนี้นิดหนึ่งละ 1สมองนี่แปรปรวนก่อนนะครับ2ปอดทำงานลดลง3ฮอร์โมน นะครับตับไตทำงานลดลง4กระดูกและกล้ามเนื้ออันสุดท้ายคือผิวหนัง เราจะไปมองว่าผิวหนัง เหี่ยวย่นงานริมที่ปากแห้งเป็นการขาดน้ำอันนี้เป็นสิ่งที่ร่างกายบอกเราระดับสุดท้ายแล้วครับ
ครับผม
นะอย่าให้ถึงขนาดต้องกระหายน้ำต้องทานน้ำไม่พอครับ
อืม
นะฮะอันที่หนึ่งอาหารต้านโรคอันที่สองออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะง่ายสุดนะครับก็แค่เดินวันละ 20-30 นาทีส่วนคนไหนที่เคยออกเยอะๆแล้วก็รักษาไว้นะครับอันที่สามนะครับพักผ่อนให้เพียงพอคนเราต้องนอนอย่างน้อยนะครับ 7-8 ชั่วโมงนะครับทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมต่างๆทำให้ ช่วงเวลาการนอนของเราลดลงการนอนให้พอเนี่ยจะไปกระตุ้นต่อมหมวกไตนะครับ สร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งเรียกว่า DHEA ฮอร์โมนชนิดนี้เป็นตัวเอาไปสร้างฮอร์โมนเพศทั้งผู้หญิงผู้ชาย และไปเพิ่มภูมิคุ้มกัน ให้มีประสิทธิภาพ นะครับอันสุดท้ายข้อที่4ง่ายๆเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะพักผ่อนพูดถึงการนอนอันที่4นี่ก็คือ การทำจิตใจให้ผ่อนคลายจิตใจให้สบายไม่แบกความเครียดคิดบวกครับท่านทราบไหมครับการมองโลกในแง่ดีคิดบวกทำสมาธิไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวเดียวกันเลยที่ผมพูดเมื่อกี้ที่ฮอร์โมนต่อมหมวกไต นะฮะ DHEA ไม่ต้องเสียตังค์เลย
อืม DHL ครับ
และเพิ่มภูมิต้านความเครียดต้านมะเร็ง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า ธรรมชาติเนี่ยเราเข้าใจแล้วเราปฏิบัติตามเขาจะเกื้อกูลกันเพราะว่าสรรพสิ่งทุกชีวิต ล้วนแล้วแต่อาศัยกันหมดครับ
ครับผมเป็นคำตอบที่ดีมากเลยครับอาจารย์คำถามข้อสุดท้ายแล้วนะครับอาจารย์ อ่า พูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอาหารไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินนะครับอยาก สอบถามอาจารย์ว่าระดับวิตามินในร่างกายสามารถบ่งบอกอาการป่วยได้จริงหรือไม่ครับ
ระดับวิตามินในร่างกายสามารถบ่งบอกการป่วยขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงมากน้อยของการขาดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งผมอยากจะบอกว่าการรับประทานอาหารทุกวันนี้การใช้ชีวิตต่างๆหรือนอนไม่พอหรือออกกำลังกายมากล้วนแล้วแต่ขาดวิตามินแร่ธาตุอาหารที่เราทานเนี่ยครับถามก่อนว่าทุกคนเนี่ยทานผักพอไหมต่อวันเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้ภูมิคุ้มกันเนี่ยจะมาจากผักผลไม้เป็นหลัก ขณะเดียวกันเนี่ยยุคนี้นะฮะผมต้องกราบเรียนตรงๆเลยว่า ทุกเพศทุกวัยควรจะทานสารเสริมอาหารวิตามินแร่ธาตุตามความจำเป็นเฉพาะตัวนะครับไม่ใช่แบบเสื้อโหลที่สำคัญนะครับเซลล์ร่างกายเรามี60ล้านล้านเซลล์จะทำงานได้เขาต้องได้สารอาหารได้วิตามินแร่ธาตุฮอร์โมนและเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์ธรรมชาติเนี่ย
อืม
จะได้มาจากอาหารสดผักสดเพราะฉะนั้นถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลย จึงบ่งบอกว่าถ้าเราดูแลตรงนี้ครบเนี่ย วิตามินแร่ธาตุเป็นองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น
อื
แต่ก็สำคัญร่วมกันหมดครับที่จะทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงเราอย่าไปรอให้มีอาการเยอะๆแล้วไปเจาะเลือดหาระดับวิตามินโอ้โหอันนั้นสิ้นเปลืองมากเลยครับเราจงมาใช้ชีวิตการกินการอยู่การ
ม อืม
ทานอาหารให้ดีกับสุขภาพอันนี้เป็นต้นทุนที่ต่ำมากและทุกคนควรทำครับ
อืมก็วันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปนะครับผมให้กับท่านผู้ชมทุกคนฟังนะครับผมว่า ธรรมชาติบำบัดและการรักษาในรูปแบบของที่อาจารย์สมศิลป์เนี่ยเป็น ผู้ในเชี่ยวชาญในเรื่องของการรักษาเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงในระยะยาวได้ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย ลองฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับผมสุดท้ายนี้เนี่ยอยากจะขอบคุณอาจารย์สมศิลป์ฉายวิจิตรมากนะครับผมแล้วก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยฝากในเรื่องของ คลินิกอาจารย์จะมีอะไรแนะนำกับ มี ผู้ป่วยหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยอยากจะเข้าไปลองปรึกษาดูเพิ่มเติม
เขาถ้าลองสนใจนะครับอาจจะใช้โซเชียลมีเดียสอบถามได้นะครับผมให้คำปรึกษาได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในคำปรึกษานะครับผมยินดีเลยนะครับครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ